สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีนัดกันก็คือคืนนี้นะคะ รหัสริษยาออนเป็นตอนแรกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากเห็นรอยยิ้มของพาไลหาเปิดดูได้แค่ตอนเริ่มเรื่องเท่านั้นค่ะ แล้วก็เบื้องหลังจะเป็นยังไงเนี่ยไปติดตามชมกันเลยค่ะ
รอยยิ้มสดใสของคุณหนูพาไลแฟนๆ จะได้เห็นแค่ในฉากนี้เท่านั้นค่ะ กับบรรยากาศครอบครัวแสนอบอุ่น งานครบรอบแต่งงานของคุณพ่อกับคุณแม่ เบื้องหลังพิ้งค์พลอยมาในชุดราตรีฟูฟ่อง น่ารักน่าเอ็นดู และยังเปิดตัวอีกหลายคนทั้งพระเอกแบงค์อาทิตย์ กุ๊กกิ๊กกชกร พิมพิมพันธ์ เอี้ยมวสพร ตรินเศรษฐโชค และง้อกชกร บอกเลยว่าเก็บภาพความสุขสดใสไว้ให้ดีๆ เพราะหลังจากนี้งานดราม่ามาเต็มแน่นอน
เปิดตัวมาก็แบบเอ้ยเป็นทา
คือ
ดูเป็นพิ้งค์พลอยไหม
ผมขอย้ำว่าเราจะเห็นพาอะไรในลุคนี้แค่ซีนนี้เท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวซีนอื่นเขาก็สวย เรื่องนี้เขาสวยมาก
ไม่ก็ไม่ลุคอื่นก็สวยไง แต่หมายความว่าลุคอื่นจะเป็นอีกลุคหนึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบสาวใสๆอ่อนต่อโลกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นนางแมวป่า
รวมทั้งฉากนี้ที่พาไลมาส่งคุณพ่อคุณแม่ขึ้นรถไปเที่ยว ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ซึ่งพิ้งค์พลอยก็ฝากแฟนๆเอ็นดูครอบครัวนางเอก แล้วมาดูว่าต้นตอของรหัสริษยาเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ
ด้วยเรื่องราวต่อไปนี้ <laughs> ก็ลูกสาวก็อาจจะต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่าลูก
คนเดียว
<laughs> อยู่คนเดียวนะฮะเป็นเรื่องราวต่อไปของรหัสริษยาฮะ
ก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรนะคะมันเป็นเด็กสาวทั่วไปเลย แต่จริงๆแล้วก็ซ่อนความเขาเรียกว่าไงเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพาไลไปเหมือนกันยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ รหัสริษยาค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมความสนุกกันต่อค่ะ เรายังมีเบื้องหลังละครรหัสริษยามาให้อุ่นเครื่องกันต่อนะคะ ไปชมกันต่อเลยค่ะ
ส่วนเบื้องหลังฉากนี้กับการเจอกันของคู่พระนางที่บรรยากาศไม่ค่อย happy นัก เพราะนางเอกกำลังจะเป็นลม เพราะยังอยู่ในอาการเสียใจร้องไห้หนัก พระเอกอย่างแบงค์อาทิตย์ก็เลยจะมาช่วยประคอง แต่เห็นไหมคะว่าใครได้ดูภาพบาดตาในฉากนี้ นั่นก็คือเกรซพลและกุ๊กกิ๊กกชกร โดยเฉพาะคนหลังซ่อนความไม่พอใจแทบไม่อยู่ และยังต้องแกล้งมาทำดีกับนางเอกเข้าไปอีก ซึ่งเบื้องหลังกุ๊กกิ๊กก็เลยเจอหนุ่มๆแซวหน่อยว่าบทจันแจงเนี่ยร้ายไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ
เริ่มหายใจแรงแล้วพอดีคนนี้มาพอดีเหมือนดึงสติได้
โชกอะเหมือนเหตุการณ์แรกที่พี่เริ่มจะเกลียดหนูเลยไหม
ใช่อันนี้แหละที่กอดที่เดี๋ยวมีเรื่องราวต่อเนื่อง
ใช่
เดี๋ยวมีหลายหลายช็อตมากนางเอกก็แสบจ้าเรื่องนี้
ก็เป็นฉากเริ่มต้นของอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามชมแล้วกันเนาะทุก ๆ ตอนของรหัสริษยาเลยแล้วกันฝากติดตามด้วยค่ะ ลดเร็วลดเสี่ยงจากสสส ไปดูรหัสริษยาตอนแรกพร้อม ๆ กันกับพิ้งค์พลอยเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีนะคะ